เรียนคณะกรรมการการประเมินการคัดเลือก ครูต้นแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2564 ดิฉันนางสาวภาวินี ลำมนา ครูโรงเรียนบ้านท่าส้มโฮง สังกัดสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ในหมวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือสามัญ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ในลำดับต่อไปเชิญคณะกรรมการรับชมวีดิทัศน์ รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือก ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2564 เชิญรับชมค่ะ ข้าพเจ้านางสาวภาวินี ลำมนา ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านท่าส้มโฮง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษา ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอนและงานพิเศษอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โดยในการปฏิบัติงานยึดหลักการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ในฐานะผู้รับบริการอย่างเท่าเทียมกัน รับผิดชอบต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอนให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ พัฒนาทักษะอย่างรอบด้าน ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ ตลอดจนสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และธรรมชาติของช่วงวัย ด้านที่ 1 ด้านคุณลักษณะ พฤติกรรมประจำตัว การสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับตนเอง ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานใด บุคลิกภาพเป็นส่วนสำคัญเสมอ เปรียบเสมือนได้ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง อาชีพครูก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ต้องอาศัยบุคลิกภาพ เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพ ที่กล่าวว่าบุคลิกภาพสามารถนำไปสู่การเป็นครูมืออาชีพได้ ข้าพเจ้ามีพฤติกรรมประจำตัวที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เป็นพฤติกรรมประจำตัว ได้แก่ การยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายนักเรียน ด้วยกัลยาณมิตร ด้วยวาจาอันสุภาพ และไพเราะอย่างสม่ำเสมอ มีการแต่งกายที่เหมาะสม สะอาดเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ถูกระเบียบทางราชการ มีกิริยาอาการและลักษณะที่สง่างาม จนข้าพเจ้าได้รับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น ความสามารถในกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต ข้าพเจ้าได้นำหลักการจากแนวทางการพัฒนาทักษะชีวิต บูรณาการการเรียนการสอน จากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต เป็นภูมิคุ้มกันให้รอดปลอดภัย จากการครอบงำของสื่อเทคโนโลยี และตั้งรับต่อการก้าวรุกทางสังคมอย่างรู้เท่าทัน เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต การวางแผนบูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ 1 หน่วยการเรียนรู้ โดยตั้งชื่อว่า หน่วยการเรียนรู้ทักษะชีวิต เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือสามัญชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา โดยหน่วยการเรียนรู้ดังกล่าวมีทั้งหมด 4 แผนการจัดกิจกรรม ซึ่งเนื้อหาวิชาตรงกับแผนการสอนลูกเสือสามัญ แต่มาปรับให้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ใหม่ที่เกี่ยวกับทักษะชีวิต และมีความเหมาะสมต่อผู้เรียน ในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะชีวิต ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องการรู้จักตนเองและการช่วยเหลือผู้อื่น ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนกิจกรรมทั้งหมด 5 กิจกรรม 5 แผนการจัดการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่น เสริมสร้างความตระหนัก เห็นคุณค่าของผู้อื่น และเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ซึ่งอยู่ในแผนการจัดกิจกรรมลูกเสือสามัญ โดยมีการสร้างบรรยากาศเชิงบวก โดยการให้กำลังใจในการพูด หรือแสดงความชื่นชม จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้คิด เล่น ทำตามแบบ และสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เปิดโอกาสให้นักเรียนคิด แสดงออกอย่างอิสระ ใช้เทคนิคการตั้งคำถาม RCA ในการสนทนาให้นักเรียนค้นหาคำตอบ สะท้อนความคิด ความรู้สึก เชื่อมโยงและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกให้นักเรียนสำรวจ สังเกตอารมณ์ของตนเองที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ กระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนแสดงความสามารถที่ตนเองมีอยู่ ใช้สื่อนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ในการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ได้สร้างบรรยากาศในการเรียนการสอน มีทั้งการสอนในห้องเรียน และการสอนนอกห้องเรียน เพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้นักเรียนมีส่วนร่วมและตั้งใจเรียนมากขึ้น ด้านที่ 3 ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการจัดการกับอารมณ์และความเครียด นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น จากการประเมินนักเรียนจำนวน 47 คน ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือสามัญชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 47 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนผ่านกิจกรรมทั้งหมด 47 คน รางวัลที่ข้าพเจ้าภาคภูมิใจในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทักษะชีวิตในหมวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี 1. ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬครั้งที่ 68 ระดับเหรียญทอง การผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2. ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ครั้งที่ 69 ระดับเหรียญทอง การใช้เข็มทิศ และการคาดคะเน และการสะกดรอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 3. เป็นวิทยากรค่ายพักแรมในปีการศึกษา 2563 4. เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียน เพื่อนำเสนอผลงานทางวิชาการในกิจกรรมลูกเสือของจังหวัดบึงกาฬ จากการที่ข้าพเจ้าได้เลือกกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องด้วยมีความสนใจ ความถนัด และเล็งเห็นว่าวิชาลูกเสือสามารถสร้างทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนได้อย่างครบถ้วน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิทนาจิตปรีดา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าส้มโฮง สำหรับคุณครูภาวินีลำมนา คุณครูเป็นคนมีความประพฤติดี มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต อุทิศเวลาให้กับส่วนราชการ ในด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต คุณครูสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน สามารถจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อประกอบการเรียนรู้ และเป็นครูแกนนำในการบูรณาการทักษะชีวิตให้กับคณะครูในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีความประพฤติดี มีระเบียบวินัย และเป็นคนดีของสังคมค่ะ
คุณครูภาวินีเป็น บุคลากรที่ มีความรู้ความสามารถ มากคนหนึ่งของโรงเรียนนะครับ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะครับโดยเฉพาะกับนักเรียนนะครับจะเห็นได้จากการนำนักเรียนร่วมแข่งกิจกรรมต่างๆนะครับก็จะได้รับรางวัลกลับมา ตลอดนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ การเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ นะครับตรงนี้นี่ได้รับคำชมจาก หน่วยงานข้างนอกชุมชนแล้วก็ ท่านผู้ที่ได้ร่วมงานกับคุณครูภาวินีมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตก็ดีนะครับท่านผู้บริหารในกลุ่ม เครือข่ายก็ดีนะครับเพื่อนครูนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากยิ่งนะครับสำหรับ การที่จะเป็นคุณครูต้นแบบนะครับ ปกติแล้วผมจะออกเยี่ยมชั้นเรียนอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้งนะครับทั้งนี้เพื่อให้ทราบถึงพัฒนาการของ นักเรียนแล้วก็พัฒนาการของคุณครูนะครับในการจัดการเรียนการสอนซึ่งคุณครูภาวินี ลามานาถือว่าเป็นข้าราชการครูที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการสูงมากของโรงเรียนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้พาเพื่อนครูนะครับในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยมาพัฒนาลูกๆนักเรียนของเรานะครับโดยเฉพาะ การนำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารีเข้ามาบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ตัวเองรับผิดชอบ แล้วก็บูรณาการกับทักษะชีวิตของนักเรียนเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนนะครับที่ได้รับความชมเชยจากผู้ปกครองว่า บุตรหลาน ของทุกท่านนะครับได้มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับตัวชี้วัดที่ จะบ่งบอกว่า เด็กนักเรียนประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับเสียงสะท้อนที่มาจากผู้ปกครองนักเรียนที่ส่งบุตรหลานเข้ามายังโรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งก็ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างดีว่ากระบวนการจัดการเรียนการสอนของคุณครูภาวินีนี้ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับ อยู่บ้านก็ ช่วยงานผู้ปกครองนะครับ รู้จักเสียสละนะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการประกอบอาชีพนะครับใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านท่าส้มโฮงถือว่ามีความโชคดีมากที่ได้คุณครูภาวินีลำมนา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนะครับ ซึ่งผมมีความเชื่อว่า ถ้าครูดี นักเรียนก็ย่อมดีด้วย ถ้าครูเก่ง นักเรียนก็ย่อมมีความเก่งด้วย นะครับ ซึ่งคุณครูภาวินีลำมนา ได้แสดงแล้วก็ ให้เห็นข้อมูลเชิงประจักษ์แล้วว่าสิ่งที่คุณครูได้ทำ สิ่งที่คุณครูได้มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดขึ้นกับลูกๆนักเรียนได้เห็นผลเชิงประจักษ์แล้วนะครับ ก็ขอนำเรียนท่านคณะกรรมการมาณโอกาสนี้
สิ่งที่ข้าพเจ้าหวังในการพัฒนาทักษะชีวิต แก่ผู้เรียนและกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง ในด้านความรู้ ทักษะ และมีเจตคติ ในการเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ตัดสินใจ และแก้ปัญหา การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เพื่อการปรับตัวการป้องกันตนเองในสถานการณ์ต่างๆ จัดการกับชีวิตตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการที่ทำการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ